มูลนิธิดรุณาทร คอมแพสชั่น ประเทศไทย ร่วมกับสาขาวิชาศาสนศาสตร์และจริยศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ภาควิชามนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Mahidol จัดค่ายอบรม เยาวชนผู้นำ P2J Youth in Action ระหว่างวันที่ 5-9 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ณ โรงแรมเชียงใหม่ฮิลล์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ มีเยาวชนคริสเตียนจาก 25 คริสตจักรในจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดตาก และจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมค่ายครั้งนี้จำนวน 127 คน ค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อปลูกฝังคุณลักษณะความเป็นผู้นำทางด้านความสามารถ ด้านคุณธรรม และความกล้าหาญ ผ่านการอบรมในประเด็นทางสังคมที่เยาวชนสนใจ ได้แก่สิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ความปลอดภัยในโลกออนไลน์ การป้องกันความรุนแรง จิตวิทยา และยาเสพติด เพื่อให้เยาวชนมีความรู้พื้นฐานและเรียนรู้วิธีการรับมือกับปัญหารวมทั้งฝึกเขียนการวางแผนโครงการกิจกรรมที่แต่ละกลุ่มจะกลับไปทำในชุมชนของตนเอง
ค่ายผู้นำเยาวชนในครั้งนี้เราอยากที่จะสร้างความร่วมมือนั้นเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงประสานการทำงานกับคนที่จะเป็นผู้นำชุมชนจริงๆที่อยู่ในพื้นที่รวมทั้งพี่เลี้ยงที่มีสนามงานอยู่แล้ว แล้วก็กลุ่มคริสตจักรซึ่งมีความเข้มแข็งอยู่ในระดับพื้นที่ครับ
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมค่ายเยาวชน P2J เป็นค่ายที่ดีมากค่ะที่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้กลุ่มหนูนะคะ ก็เป็นกลุ่มยาเสพติดใช่ไหมคะก็ได้รับความรู้ว่ายาเสพติดมาจากไหน และเราสามารถป้องกันและก็แก้ไขได้อย่างไรค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาค่ายครั้งนี้หนูชอบกิจกรรมสันทนาการค่ะ มีความแบบว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้เจอทั้งเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้พบกับวิทยากรที่ให้ความรู้เราในเรื่องต่างๆ ค่ะ เพราะว่าหนูเรียนสุขภาพจิตใช่ไหมคะเราก็จะได้แบบว่าเข้าถึงในเรื่องของสุขภาพจิตมากขึ้น ให้เข้าใจความรู้สึกของเราแบบความเป็นตัวเองอะค่ะ
ชอบทำกิจกรรมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนครับ รู้สึกมีความสุขมากครับที่เห็นวิทยากรที่มีประสบการณ์ได้มาสอนเรา
ตื้นตันใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาค่ายครั้งนี้และประทับใจในกิจกรรมการไซเบอร์บูลลี่ผ่านทางโทรศัพท์ไม่ว่าจะบูลลี่เรื่องรูปร่างหน้าตาหรือความอ้วนค่ะ
รู้สึกสนุกครับ เห็นความภาคภูมิใจที่เราคาดหวังไว้ สิ่งที่ผมชอบสุขภาพจิตกับ ยาเสพติดแล้วก็ความรุนแรงครับ การให้ความสำคัญกับคนที่เราจะฟังเขา แล้วก็เทคนิคการสร้างเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ
ถ้ามองจากหลาย ๆ มุมค่ะ เยาวชนมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องลุกขึ้นมาเอาธุระกับสังคม เพราะนี่คือสิ่งที่เขาต้องดูแลต่อ และผู้ใหญ่จำเป็นอย่างยิ่งต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัย ให้เยาวชนสามารถเอาความคิดสร้างสรรค์ เอาปัญหาที่เขาเห็น พร้อมกับพลังที่เขามีมาเปลี่ยนแปลงสังคมได้จริง ๆ เชื่อว่าเราจะเห็นสิ่งดี ๆ เกิดขึ้นค่ะ
เมื่อเยาวชนกลับไปยังชุมชนของตนเอง จะสามารถถ่ายทอดความรู้พื้นฐานเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆ และร่วมกันทำงานในการป้องกันหรือแก้ไขปัญหาในชุมชนของตนได้
นำความรักสู่โลกใบนี้